สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะฮะ หลังจากที่ผมเล่นไปเมื่อวานเนี่ย เออ รู้ไหมมันทำไม เห็นสิ่งที่ผมขุดเมื่อกี้นี่ไหมเออ ผมจะให้ดูว่ามันคืออะไร ผมก็เลยปิดไว้ก่อน จะให้ดูมันคืออะไร แล้วข้างในมันจะมีกล่อง แล้วมันเป็นของดีมาก ผมจะแกะให้ผู้ผู้ชมทุกท่านดู นี่ครับกล่อง เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห ขวานเพชร อันนี้ไปแทนเลย โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง จากนั้นเราก็ต้องอุดไว้เหมือนเดิมเพื่อความเรียบร้อยนะฮะ ลองใช้ที่ขุดนี่สิ แรงไหม โอ้โห ไม่ใช่เบา ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยที่ขุดเนี่ย แรงชิบหายเลย ผมจะพาไปดูห้องเก็บของ ก่อนที่จะพาไปดูห้องเก็บของเรามานอนกันก่อนดีกว่า วันนี้ผมฆ่าไก่มาฮะ ไก่แถวนี้แม่งเยอะชิบหายที่จริงผมทำฟาร์มไก่แล้วด้วย โอ้ฝนแม่งมาตกอะไรตอนนี้ อันนี้คือดักไฟนะฮะ ยังจะใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะฮะ นี่ฮะห้องเก็บของของผม จำใช่ไหมล่ะ เนี่ยผมเอามาจากไหนเนี่ย แอปเปิลทอง แปดลูกพอ แอปเปิลทอง เราสามารถลงลาวาได้นะ ถ้ากินแอปเปิลทองไปแล้วเนี่ย โอ้ย ทำไมมึงออกอะไรนักหนาเนี่ย ฮะ เออ ว่าไป ลบมันให้หมดเลย ขอตัดคลิป ผมขอตัดคลิป อ่าฮะ กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเน็ตไม่โหลด นี่คือห้อง enchant ของผมเดี๋ยวไปล่าวัวมา นู่นฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่นไกลมาก ไม่ได้ไกลธรรมดานะไกลโคตรเลย นี่ครับตัวผมเป็นตัวนี้ครับ ที่จริงผมจะใช้ skin พี่แท็กเกอร์ด้วยครับ แต่ขี้เกียจครับ อืม skin ยาว แล้วผมก็รู้ด้วยว่า skin เขาเป็นยังไง แต่ skin เขาตอนนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นแก้มสีชมพูแดงๆเป็นชาร์จผม ยังชาร์จไม่ได้ลาพิษผมหมด ขี้เกียจลงเหมืองด้วยครับผมจะเป็นอย่างนี้ เราจะลองต่อบล็อกขึ้นไปสูงๆ เป็นดีดิน ตึก โอเคจะมืดแล้วนอนก่อนดีกว่า ที่จริงผมเลี้ยงหมาไว้ด้วย หมาโดน skeleton ยิงตายห่าเลย โอ้ยยังนอนไม่ได้อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยอยากนอนอยากนอน รู้ไหมว่าคนอยากนอนนะฮะอยากนอนอยากนอน เดี๋ยวนะ อะไรวะนั่นอะ ทำไมมาครับแม่งแปลกว่ะเดี๋ยวคุณดูที่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นช่องมือเปล่าเดี๋ยวเอายิงตกเข้าไป เดี๋ยวดูมือมาครับนะครับ มือมันหักแล้วไงวะเนี่ยดูดิ มือแม่งหักว่ะ เนี่ยมือแม่งหักอ่ะ เดี๋ยวถ้า ว่างๆผมจะพาเพื่อนผมมาเล่นด้วยนะ ชื่อว่าคุณทีนะ คุณทีนี่ ผม ผมชอบเล่นกับมันเป็นประจำนะฮะ ถ้าว่างๆเอามาเล่นสามคนเลยไหมคุณที คุณทีคุณเซฟ คุณโดคุณโดนัทอะ ใครอยากพบผมก็มาเจอผมที่โรงเรียนบ้านท่าข้ามตั้งตนกิจสิทธิ์นะฮะผมอยู่ป .สี่ นะฮะ ใครเออถามจริงครับทุกคนเคยฝันไหม อยากจะเป็นนักแคสเกมอันดับหนึ่งของโลกอะ เคยฝันไหม ผมนี่ฝันประจำเลย พอผมเรียนเป็นแล้วผมก็อือหือ ต้องสร้าง channel ให้ได้ channel ผมก็โคกซ่านี่แหละ เดี๋ยวผมจะทำเพลงนะ เพลงดีๆ ฝนหยุดตกยังวะโอ้หมดแล้วนอนนอน อะไรเนี่ยโฆษณามาแทนทำไมวะเนี่ย อะตุ เนี่ยพักเนี่ยผมเล่นมาครับฝนแม่งตกบ่อยมากอะ ไม่ได้ตกธรรมดาตกบ่อยบ่อย บ่อยโคตรเลย เนี่ย skin ผมแต่ผมตั้งชื่อเป็นพี่แท็กเกอร์เลย เออช่างมันเถอะว่าผมใช้ skin พี่แท็กเกอร์ด้วย อันนี้ที่เก็บลูกธนูผม โอ้ยฝ่าจะฆ่า skeleton ได้ก็แต่ละทีลงเหมืองฝ่าจะหาเพชรได้ ไม่ได้โกงด้วยอ่ะผมพูดจริงๆเลยสาบานเลยไม่ได้โกง ไม่ได้โกง เนี่ยที่คุณเนี่ยใครใครได้ที่คุณเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะรู้ป่ะทำไม ตอนนั้นอะผมเจอแล้วแหละแล้วผมก็ทำให้คุณผู้ชมเห็นอีกครั้งใช่ไหมเออพอเจอแล้ว ยังไงอะผมลองเอาไปขุดถ่านดูถ่านถ้าปกติขุดมันจะได้ครั้งเม็ดเดียวใช่ไหมไอ้ก้อนเดียวใช่ไหมเออไอ้เนี่ยขุดถ่าน บางครั้งก็เม็ดเดียวบางครั้งก็ได้ห้าเม็ดเจ๋งถ้าเอาไปขุดไดมอนด์ คุณลองคิดดีว่าจะได้เยอะขนาดไหน ใครรู้จักพี่เวฟมั้งฮะ โจ โจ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 เป็นแรปโจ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  โจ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  ไปหัวใจทองจะหมดแล้ว ผมเออขอ ออกไปดูข้างนอกสักหน่อย เลขนี้ไม่ค่อยถนัดเลย กลับมาเล่นเหมือนเดิมเนี่ย ยิงแม่ง อันนี้เป็นลูกธนูติดไฟนะฮะ ไม่ใช่ติดไฟแบบธรรมดาทั่วไปนะ ลูกธนูนี้กับดาบอันเนี้ย เห็นดาบไหมครับเออ ลูกธนูเนี่ยกับดาบเนี่ย มันเทพมากเลยดาบเนี่ย ช่วงปกติดาบไดมอนด์ทั่วไปตีเนื้อหมู มันจะได้สองชิ้น บางทีก็หนึ่งใช่ไหมไอเนี่ยตีเนื้อหมูได้ตั้ง สามชิ้น แล้วและธนูเนี่ย ธนูไฟมันต้องยิงหมูสองครั้งใช่ไหมไอเนี่ยหมูยิง ยิง monster หรือว่ายิงตัวอะไรครั้งเดียวตายหมด อยากให้มาครับเลยแบบในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตเนี่ยแหละ มันอัปเดตแบบว่าพวก Ender Pearl อะไรเข้ามาเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะลง mod ด้วยนะ ลง mod มันก็เหมือนโกงอะ่ะ ผมเป็นคนที่เกลียดการลง mod มาก ลง mod เอ๊ะต้อง โหลด pickaxe นั่นมาอีก อู้น่ารำคาญ เบื่อปะล่ะ คุณผู้ชมลองคิดดูดิ ผมยังเบื่อเลย เอางี้ จะให้ผมทำ คลิป part ละกี่นาทีอาบอกมา อันอันนั้นที่บอกโคกซาไฟแนเฟดดี้อ่ะ อันนั้นผมเล่นเฉยๆ อันนี้ผมมาเอาชีวิตรอด อันนี้อันนี้ part ที่หนึ่งนะผมลงเป็น part แรกเลย อันนั้นอ่ะ คนไม่ต้องดูหรอก มันน่าเกลียด เพราะผมเคยลงมัน มันไม่ใช่เอาชีวิตรอดอ่ะ มัน เหมือนยังไงอ่ะ ไม่รู้ดิ อันนี้ผมลงตอนกี่โมงให้ทาย สิบเอ็ดโมงสามสิบห้า ผมเอางั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ เอางับ เดี๋ยว part หน้าเราจะ เชิญเชิญ โลเขาว่างเล่นก็ช่างเขานะ สวัสดี